เจ้าเอิ้นเฮ็ดปวกเขาดออันนี้เนาะ
อืม
ดอกมันน่าจะน้อยแน่ กราบสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนเพราะว่าสิอยู่ภายในหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องมินตาคือเก่าพี่น้องเอ่ยอ่ามาพบกันในมื้อนี้ก็แม่น้องมินตาก็ มาแต่เฮือนน้องกะลอกพุ่นเลยพี่น้องเอ่ย อยู่ในบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะอ่ามาแต่เฮือนน้องกะลอกก็เลยอ่าย่างมาเฮือนน้องสามารีต่อพี่น้องเอ่ยเพราะว่าหนทางอ่าจะมาแต่เฮือนน้องกะลอกพุ่นเลยเนาะก็เลยสิเวมาเยี่ยมทั้งน้องมาลี อ่ามาเบิ่งว่าเป็นจังได้ห้องน้ำเพิ่นคุดแล้วหรือบ่เนาะพี่น้องเอ้ยโอเคเฮาไปติดตามเฮาโซนำกันเลย
แป้งไม่มี
อ่า สบายดีตอนเช้าๆเนาะสบายดี สบายดีบุญทวี
สบายดีเพื่อนนะแม่
ฮะถูไหมลูกถูป้าลุงนะแม่
เอา เอาทุกสบายดี
โดยอันนั้นนั่นแหล้วงามๆสบายดีเด้อทั้งแม่เด้อ
เออสบายด
โดียพากันมานอนบ้านบ่มานี่
เออมานอนบ้าน
อืม พากันมานอนบ้านแต่เก่านอนอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะ
เออแต่เก้านอนอยู่ไงอยู่นะ
โอ้เฮ็ดจังได้คือว่ามานอนบ้านมานี่มีทางไปบ่
โอ้ยว่าสิออกไปนอกพุ่นแหละ ว่า
สิออกไปนอก
เออว่าสิออกไปบัดพุ่นบัดได้ใดเด็ตกแซดแซดมานี่
ฝนเพิ่นมาอีกเลยเนาะแต่เช้าเนาะ
เออ ว่าสิ ไปให้เขาเอาท่ออย่างมาให้ท่อห้องน้ำมัน้หักไปบ่ได้เด้ผลกระตกมาได้ค่ะ
เป็น โอ เพราะว่าพายุนี่คือสิเข้ามาอีกก็ได้นี่
อืม
เมิดมาอีกแล้ว อืมเนาะ เฮ็ดห้องน้ำยามนี่มันก็อยากลำบากเลยเนาะ
น้ำบาปมิตรน้ำน่ะคุดกับมิตรน้ำ
โอ้ การขุดห้องน้ำนี่สำเร็จแล้วบ่บัดนี้
ยัง
ยังบ่ทันสำเร็จเอาจักเม็ด
ยังบ่ ยังบ่ทันสำเร็จมันยัง
เอาจักเม็ดก็
อาสาม
โอ้
แต่น้ำนี่ยังออกอยู่ค่ะ
โอ้เป็นได้ลูกสาวเพิ่นตื่นนอนวัดสองวัดสามแล้วบ่ <laughs>
ยังบ่ตื่นฉะนั้นยังบ่ลุก
โอ้สาวตี้ยังบ่ลุกอืมสาวตี้คนงามเพิ่นยังบ่ได้ลุกพี่น้อง <laughs> เพิ่นยังบ่ได้ตื่นสาวตี้เพิ่นเนาะอืมเตอ ตื่นแต่บุญทวีแล้วเนาะบุญทวี
โอ้ยอันนี้นั่น
อืม
เก่งแล้ว
ทางแม่เพิ่นนี่ก็ แล้วก็อยู่เฮือนกับลูกสาวแล้วก็ลูกชายพี่น้องเอ้ยเนาะมีลูกชายอีกคนหนึ่งอยู่นำตอนนี้เนาะสะซอน
อืม
อ๋อเป็นได้เข่าในหน้างามอยู่บ่
งามอยู่กับบ่ปานใดเด้
โอ้
ชมพูช่องโศกมาแล้ว
ใส่สองสอบบ่ปีนี้
ช่องโศก
อืม ใส่สองสอบในหน้าเขาก็ใส่สามสอบปีนี้นะ
ชามกับบ่นับหนึ่งนะก้าบ่ตัวนั้น
ใส่ก้าพร้อมเนาะ
เออใส่ก้าพวก
อืมแม่นแม่น อ่าสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งอ่ะนะเบิ่งอ่ะนะเพิ่นขุดห้องน้ำก่อนพี่น้องเลย
อืมไปเบิ่งอยู่
อ่าสาวโซนี่เป็นจังใดรู้สึกดีใจอยู่บ่สิได้ห้องน้ำจัน
โอ้ดีใจแล้วว่า อืม
<laughs> เคยคิดอยู่บ่ว่าสิได้
บ่เคยคิดแล้วว่าสิได้แต่กี้นะ
โอ้แต่ว่ามาถึงจุดนี้แล้วเฮาเห็นแบบภูมิห่างมาแบบนี้แล้วก็รู้สึกดีใจเนาะ
อืม เออดีใจ
โอ้ เพราะว่าทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นนี่ก็อยากให้ทางครอบครัวของมารีนี่มีห้องน้ำใช้ว่าซั่นซะ
อืม
เพิ่นก็ เป็นห่วงเป็นใยให้แหละเนาะเบิดทุกคนในครอบครัวนี่แหละให้มีห้องน้ำใช้ซะว่าซั่น
นะ เออ อืม
<laughs> นี่ให้มีคือโมเนาะ
แฮงอยากได้แล้ว
แม่นแม่น
หางแน่คนบ่มีเนาะแฮงอยากได้
ก็ตั้งแต่พ่อเพิ่นเสียเนาะ
อืม
อันนี้ก็เฮือนซ่านก็เล่าเฮ็ดไว้ให้
หรือได้แผ่นเดียวหั่นแหละ
<laughs>
เงินซานก็ได้ ได้
ใครแต่ทั้งเทิงอันนั้นมีผามีอย่างเนาะ
เออ พอได้ทั้งเทิงขึ้นไปนอนทั้งรุมกับยังญาติเป็ดญาติไก่อยู่ญาติหมาอยู่
อืมเลยเลย อาสู้ๆไปเนาะ
อืม
เพราะว่าน้องตี้นี่ก็คือว่าเพิ่นมาแต่ทำงานใหม่ๆเพิ่นก็ได้เงินหลายอยู่บ่นะสาว
ได้กระด้ามล้านนี่แล้ว
โอ้เพราะว่าเพิ่นทำงานอยู่ฝั่งลาวเฮาเนาะ
อืม ก็เงินเดือนก็ถือเลย
โอ
เงิน้ สามพันแล้ว
สามพันกับล้านกว่าเนาะถ้าไล่เป็นเงินกี่เฮา
เออ เดือนหนึ่งสามพัน
ก็ใครแน่แต่กินอยู่น้ำเพิ่นเนาะ
เออกินน้ำเพิ่น
โอ้ โอเคโอเค ครับพ่อแม่พี่น้องไปเบิ้งอันน่ะอันนั้นก่อนพี่น้องเลย ขุดเพิ่นขุดห้องน้ำ มันยังดังไฟหนึ่งข่าวบ่นี่นะสุกแล้วบ่
ลุกแล้วเขาต้มกะลี
โอ้ต้มหมักสลี หมักสลีซื้อบ่นี่นะ
บ่น้อยนักออกมาพวก
โอ้คือได้ยินข่าวว่าหน้าเจ้าหมักแตงลายบ่ เบิดละบ่ โอ้ เอ้าคือมีน้ำคักแท้นี่นะ อ้าวมันคันมีน้ำแบบนี้นี่ เวลาเฮาอ่ะนะเฮ็ดห้องน้ำนี่มันมันมันสิบ่เต็มบ่ซั่น โอ้หรือว่าน้ำยามฝนบ่ อืมมีน้ำเปิ้นเวินอยู่พี่น้องเอ้ยพุ่นใส่เปิ้นเวินอยู่ โอ้สะ สะออกเบิดแล้วก็ออกมาใหม่อีกอันนี้เนาะ บ่ ก็เลยขุดบ่ได้เพราะว่าน้ำมันออกมาตลอดพี่น้องเลย โอ้ถือว่าลำบากสมควรเนาะ อืมบุญทวี <laughs> ห้องน้ำเจ้าคือมีแต่น้ำเปิ้นเวินอยู่แท้ลูก โอ้มันมันมีน้ำเนาะสะสอนเนาะ
อืมนี่น้ำได้เขาชะตะไร้เทือได้ได้อีนี่นะมันบ่บก
โอ โอ้มีน้ำ
มันเออมันบกได้มันกับ พากันมานั่งเช่าเมื่อยผัดไปเบิ่งไปเต็มพะเวอร์เลยค่ะว่ะโอ้ยฉันกับคุดแล้วแล้วอันนี้นะ
อืม เพราะว่ายามนี่ผัดเป็นยามฝนแน่เนาะ
อืม
ถ้าว่าแบบนี้ เฮาก็บ่ฮู้ระบบเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำเนาะคือว่าแหละสร้างเพิ่นอาจจะ
อืม เฮาก็บ่จัก
<laughs> สร้างเพิ่นอาจจะฮู้
เฮาบ่จักเฮาก็ให้ขุดแต่มันก็มีน้ำวิธีได้สัญญาณผล
เออ
มันบ่คือหน้าแดง ก็มันเดะถึงเงินเออสินั่นอยู่ดอก
โอ้
หากะขาดเม็ดผลโชงมือสามมือนี่บ่
อืม โอ้สาวโสดนี่เพิ่นมีลูกสาวหลายพี่น้องเอ้ยสองคนตอนนี้ก็ยังโสดคนหนึ่งก็เป็นสาวมาลีคนที่สองก็เป็นสาวตี้ เนาะ
อืม
สาวโสดเจ้าก็อยากได้ลูกเขยอยู่ว่าเจ้าก็ได้
อยากได้เด้หมอทาบ่มีผู้เอานะ
<laughs> บ่มีผู้เอาเพิ่นบ่
อืม
บ่แม่นลูกสาวเลือกหลายเลือกกันคนบ่จัก <laughs> สาวมาลีเพิ่นนี่ก็เพิ่นก็เป็นแม่ห้างมากก็หลายปีแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังบ่ทันได้เอาเราก็ได้เนาะ
อืม
บ่มีคนเอาลาวบ่ลือจังใด
จักเม็ด
บ่บุญทวี
จักบ่มีคนเอาแล้ว
จักเม็ด
<laughs> บุญทวี อาจอยากได้อยู่บ่พอเจ้ากะ
เว้าได้ไหม
ฮะ อยากได้อยู่บ่ใช้รถถีบมันน่ะ
หรือติดอยู่นะ
อยู่หน้าเพิ่นบ่
อืม
อืม
ติดอยู่นะ
กะ
จักเม็ดนี่นะ
ขี้ตมขี้พงมันขี้แอกขี้บ่เป็นดอกมันขี้ตาขี้ตมอยู่นะกาก็แห้ง
โอ้ สมมติว่า บ่สะสอนสมมติว่ามีผู้บ่าวมักมาลีนี่เป็นเป็นคนไทยคนลาวนี่ก็
เม็ด
เจ้าก็บ่อันนั้นบ่บ่ห้ามบ่
เม็ดนี่นะ
บ่ห้าม
คนไทยก็เอาอยู่บ่
คนไทยก็เอาขับเขามักเขาฮักกัน
โอ้ถ้าว่าสองคนมักฮักกันเนาะ
เออ อืม
อืม
คนลาวก็เอาคนไทยก็เอา
โอเค
มักผู้ใดก็เอามักคนลาวก็เอาคนลาว
โอ้ถือว่า
แต่ลูกเออแต่ลูกมักไผก็เอา
ตามใจลูกเนาะ
เออตามใจลูก
อืมโดยโดย ว่าลูกชายลูกชายนี่ก็เป็นพ่อห้างได้เพิ่นเดียวนี้เนาะบ่ใช่เนาะ
อืมเออ
แล้วเราอยู่ไสตอนนี้
เราอยู่ไทย
โอ้
เพิ่นก็เฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์แต่เพิ่นก็บ่ได้ผากมาผากมาให้แม่กระโชงพัน
เราไป โอ้เราไปไทย
เออ
ใครในแต่หากว่าเราเป็นครอบครัวของเราแหละเนาะ
เออ
ถึงว่า
อืม
เป็นครอบครัวของแล้วหากผู้เดียวหั้นแหล้ว
เพิ่นเพิ่นก็ยังบ่ได้เอาเมียเลยบ่
บ่
เลิกกับเมียเราก็ได้
กับเมียแต่บ่ท่านได้เอาเมีย
โอ
แม่นี่นะจะสาม
้
อืม
เม็ด
อืมอืม เออเขาลงมาแท้
เออสบายดีเด้อมาลี
โดย
เอ้ยสบายดียามเช้าๆ
โดยสบายดี
<laughs> อ่ามื้อนี้เพิ่นสิเตรียมตัวไปทางใดเด้มื้อนี้
โอ้บ่ได้ไปไสอยู่เฮือนนี่แหละ
อยู่เฮือนคือเก่าบ่
แม่น
อืม เย็นว่าไปหาหน่อไม้ดงใช่เนาะ
บ่ไปดอก
บ่บ่ได้เข้าไปยากไปดง
จักเม็ด
อ่า
หน่อไม้กะ
ฝนมืดผ้ามืดฝนจะได้ทำไง
แม่นเพราะว่าเมื่อฝนแบบนี้น่ะยุงบ่เว้ายุงเนาะ
อ้ายเอามาให้กินหน่อไม้กะ
โอ้
ลูก
อันผู้มาเมื่อนั่นบ่
เออมันมุ่นเนี่ย
อืม
เขาว่าไปให้ผู้ชาวบ่มันว่าบ่
อ้าวนั่นแหละ
น้องมันว่า
นั่นแหละมาพ่อเพิ่นเมื่อน่ะ
อืม
ผู้บ่าวมาลีบ่ว่าซั่น
แต่ถามจีเซลมันก็บ่ได้ว่า บ่มันว่า บ่แม่นผู้สาวมันว่าน้องมันว่าอยู่บ้านใหญ่กับเขาเว้าจีเซลมันก็ว่าน้อง
แม่นนั่นแหละ เพิ่นก็เอาเฮ็ดปวกเพิ่นอยู่หน้าเพิ่นอยู่ติดดงบ่
พุ่นทาง หน้าน้องโตกเตะน้องนั่นผู้
โอ้
ก็มันก็ขอนขอนทั้งดงทั้งบ้านน้องตรงพุ่นแหละหน่อไม้มันก็เอามาแต่พุ่นแหละ
อืม เป็นจังได๋แม่เฒ่าอยู่ดีมีแห้งอยู่บ่เดี๋ยวนี้เฮาก็บ่ได้เมื่อหลินน้ำลาวได้ บ่ได้เมื่อบังคงใหญ่
อยู่นาพุ่นแล้วไป
เราอยู่หน้าพี่บ่
ไปเลี้ยงกล้วยคู่มือแล้ว
อืมแต่เก่าไปไปแว่แล้วอยู่แต่เก่า
ดาวแห่งลูก ดาวแห่งลูกกว่าเมลูกอีก
โอ้
ไม่เท่านะ
แล้วหันเราอันนั้นอยู่เนาะ
อืมหันอยู่
อืม
ลงไปที่นั่น ลงไปโชคเพิ่นแล้ว
โอ้
เตะลงให้เพิ่นกินสองหน่วย ไม่ได้มาได้ว่าบ่ได้พ่อจะได้มาว่ะ นอนอยู่หน้าแต่ว่า
โอ้ยผู้บ่าวสบายดีผู้บ่าว
สบายดีสบายดีมาหาเห็ดปวก
อ้าวได้เฮ็ดปวกบ่น่ะ
มาตาหาเห็ดปวก
อืมโธโธ เฮ็ดปวกเฮ็ดปวก
เมื่อยนี่ เห็ดปวกช่างดึกเทะออกอยู่
ออกอยู่ไส
จี้มารถอยู่ในโกนนู่นบางแน่ฉันกับเมียนขี้ดินนะอันเห็ดปวกยังคือเป็นอย่างนี้วะ
มันยังเฮ็ดปวกยังไม่เอาไว้เฮ็ดปวกอยู่ในอันนั้นพุ่น
งดเลย
มันอยู่ในโกน
อยู่ในโก
อันหมูเอาคืนนี่บ่เจอนี่นะ
เอา
เอาก็คือนี่แล้ว
เฮ็ดปวกแม่มันออกมาอีกบ่นี่น่ะ
เออมันออกมาอีก
ออกไหมกำลังเริ่มออกอีก
อ๋อ
เราจะปักแถวนี้ปะ
เบิ่งนี่เฮ็ดปวกพี่น้อง กำลังออกมาอีกแล้วนี่โอ้ยแม่น้องมิตาช่วยอยู่อีกแล้วไปหน้าอีกแล้วบัดนี้
มีแต่หมด
เฮ็ดปวกออกอีกแล้วแต่ว่า เอามาดูถงนั่นคืองามกว่า
เอานะเอานะเบิ่งนะ
เนาะอืมสิพากันเอาไปขายบ่บัดนี้นะ
ของคนละคนกินนี่แหละ
เอาเมื่อกินบ่ โอ้ตัวนี้งามเลยนี่
อืม ตัวนี้งามได้ของผู้เจ้าเพิ่นไปก้อนได้เพิ่นผู้เห็นเด้
นี่นี่นี่
โอ้ยคืนนี้ให้คืนนี้ ได้ถือเสียงถือเสียงมันก็
ผู้บ่าวได้เฮ็ดปวกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดปวกจุ่มๆเลยออกมาอีกแล้วออกแบบซ้ำซ้อนเนาะเฮ็ดปวกบ้านเฮา
เบิ้งมันถอดขึ้นมาเบิ่งเด้อ
เอากระตุกมาไปกระตุกมา
มันถังเห็ดบวกไว้มาเห็ดบวกคืนนี้แหละ
วิธี บ่ให้เฮ็ดปวกบาน
แม่แม่ยัง
เห็ดบวกเอามาคืนนี้เลย
วิธี
เฮ็ดปวกบ่นี่นะโอ้
ทางเฮ็ดปวกบ่ให้เฮ็ด
ยผู้บ่าวเพิ่นพี่น้องเอ้ย
บ่ให้เฮ็ดปวกบานนะเฮ็ดปวก
พังเฮ็ดปวกไว้บ้านนี้
มา
เฮ็ดปวกมันมันคำฮะปะเนี่ยมันสิบาน
ให้หน่อยไปรับเมียมันบาดมือบาด
โอ
มันจะขี้ไล่แล้วเอากบเมียนที่เก่า
้ ก็เลยฝังไว้ดิน
มันก็ค่ายกับเฮ็ดปวกท่านได้เกิดนี่แหละ
อื
เฮ็ดปวกท่านได้วิดดิน
ม โอ้แบบนี้ไง เอาลงเอามาเบิ้งบาน คิดว่าเพิ่นคุดเอาเงินสิเนาะ
ถ้ามีกระดาษหนังสือพิมพ์
คิดว่าเพิ่นคุดเอาเงินเอาคำสิเนาะ คุดเอาเฮ็ดปวกเพิ่นฝังไว้พี่น้อง
มาฮัลโหลเมื่อคืนนี้ มีแต่ดอกจูบุรีคืนนี้ไม่ได้มีดอกว่า เริ่มสิบาทตอน ถึงทายไปโลจกเถอะว่าป้าน้ำโพด
เอาออกเด้ออันนั้นตัวนั้นเขา
ร้อน
เบิ่งมันสิงามคือเคยเฮ็ดบ่
งามคือเก่าบ่เนาะ
อ๋อมันก็บ่คือต่อมาคืนนี้แหล้วเนาะคืนนี้โลเอาแต่ดอกโดนเห็ด เจ้าหูไปแล้วจ้ะ เจ้ายังคือเก่า
บ่ฮุบได้
ยังคือเก่าเลย
โอ้เห็ดปวกออกใหม่อีกอันนี้เนาะเด้นี่
แม่
นี่น่ะ
เด้นี่
ต้องกระตาหน่อยนี่
เบิ่งนี่
อ๋องามแท้นี่
เบิ่งจังเถาะ
นี่น้อยสิเจ้านี่
อันที่
เสียไปขายบ่บัดนี้นะ บ่ดวง
ฮะ
คืองามแท้
งามเลยเดี๋ยวคือ
เห็ดอันนั้นเฮาขูดแล้วเฮานึ่งแล้วเห็ดส้มโอ้สุดยอดเลย
เฮ็ดส่งก็ได้กินได้ได้ทุมาเอ้ย
อ่าแต่เห็นอยู่คืนนี้นะ
ถ้าถ้าป้าเนี่ยน่ะบาง
ได้กินแล้วปีนี้นั่น
เนาะคักอะไร
ตัวเองน่ะบ่ได้ปานใดดอก อีร่างก็ห่อมาให้ก็
อ๋องามงามเลย อันนี้น่ะเป็นดอกจูมพี่น้องเอ้ยดอกจูมกำลังแตกกำลังออก
ห้าห่อเออ
ป่าแม่จะเรือกระตา
พอดีหวานได้สำนี่นะ
ไปข้างให้ไปตัดไม้
พอให้หมูเขาอาจารย์
อืม
มาเฮือนมาลีมานี่พ่อเฮ็ดปวกพี่น้องเลยโอ้ย หลายเลยนั่นกำลังออก
หากออกจ้ะ
กำลังออกข้างที่สอง
ให้มันเดินขึ้นไปนี่
เฮ็ดปวกนี่
เฮ็ดปวกมันก็สิเป็นดอกน้อยมันอยากใหญ่
ปัดเลย
เฮ็ดปวกอันอันเขาเจ้าเอิ้นเฮ็ดปวกเขาดออันนี้เนาะ
ปานใด อืม
ดอกมันน่าจะน้อยแน่
เอาเนาะดอกใหญ่ คักเลย ไอ้เล่เจ้า
เสียงธรรมชาติเนาะนี่ม่วนอยู่เลย
คันพอยเดือนลงไปนี่คือเอาไปให้เพิ่นแล้วเพิ่นอยากนี่ ส่งทาง
มื้อนั้นจนล้นกระตาเขาอยากซื้อบ่ขาแม่
บ่ได้
โทรให้แม่ขึ้นมาเอาถุงยางสามหกโลนะ เอาแล้วลงเอา เอาไปขายเอานั่นนะ
ว่ากับไปเป็นหน้าเอาเท่ามากินได้ชุ ไปกินเฮือมเกิดขึ้นอีก
มันยังเท่าก็มีแล้ว
แซ่บอยู่
นี่
เท่าอยู่ได้
อยู่ใส่อยู่หน้าไผ
นี่
หน้าบ่เจิดนี่บ่
เออ
เพิ่นนั่น
อืม
โอ้ยน้ำเสี่ยวสิตายอึดไปสั่งเป็นหัว
เอามา เก็บคืน
ก็พูไปหน้าแล้วเอามา
เป็นหัวอยู่
เอามาให้กินบ่ได้ผ่าไม่ไหม้เขาเจ้าใช่
เนาะ อ่ากะสิประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะกะสิหลายๆคนแน่เพราะว่ามาพ่อกันว่านี่มีทั้งเฮ็ดปวกผู้ว่าเพิ่นมาแต่หาเฮ็ดปวกพี่น้องเลย กะมีทางเอฟซี
ผู้เดียวไปตั้งลงลายเราเนาะ
กะแนะนำมาอยากให้มาเยี่ยมน้องมาลีแน่ว่าซั่นเนาะ
โอ้ยพ่นเดียวท้องหน้ามันจนว่าแต่น้ำมึงอะขี้ข้างเจ็บ
อ่า มาลีสิได้ขอกลับก่อนเด้อมื้อหน้าสิมาหลินน้ำใหม่
มือนะ มือนั่นนะ มือนั่นเอาอยู่หัวในห้องเพิ่นมาเก็บเอาน้ำอีกมือนี่
อ่าเฟซไลน์เจ้ายังหลินอยู่บ่
อ๋อเต็มเอาสองหูนะหั่นนะ
อ่าลิ้นอยู่ก็
มือนั่นไง
อันเก่าหั้นแหละแต่ว่า
ยังเฟซอันเก่าบ่
โดย
ไลน์ได้มีบ่
บ่มีบ่ได้ลิ้นลิ้นแต่เพจ
บ่มี อ่าเบอร์เด้
เบอร์ก็บ่รู้บ่ได้ใช้
โอ้ใช่แต่เฟซเนาะโอ้น้อยบุญทวีแหละพี่น้องเลย
เบอร์กันในเฟซอยู่แล้ว
เพราะว่า มีทาง เอฟ ซี เพิ่นอยากทักกลิ่นน้ำเนาะมีทางผู้ใหญ่เพิ่นอยากกลิ่นน้ำว่าซั่น โอเคโอเคกะสิประมาณนี้สิได้กลับก่อน น้อยบุญทวี
สบายดีลูกละ
<laughs> สวัสดีลูก
สบายดีสบายดี
สวัสดีป้าลุงโดยสบายดีเด้อบ่ทุกคน
เออ
โดยสบายดี